นอกจากที่
ถึงบริเวณงานที่สิงห์บุรีแล้วค่ะ
เราจะมีนะคะการประกวดการทำแกงขี้เหล็กแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะเราก็จะมีนะคะกิจกรรมดีๆ
ครับผม
มาให้สำหรับทุกท่านนะคะได้ชมกันอีก วันนี้ค่ะนะคะในช่วงเวลา สิบหก ที่นี่นะคะก็มีมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
ตอนนี้มีการแข่งทำอาหาร
ใช่แล้วครับและอย่าลืมเลยนะครับสำหรับการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการนะครับเราจะมีการพิธีเอ่อมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับกับการ
มีแกงขี้เหล็ก อร่อย อร่อยแกงขี้เหล็กหอมมากเลย ชิมดิ ใส่อะไรใส่หมูเหรอคะ
รอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ห้าณเมืองสิงห์
ใส่ ปลาย่างอ๋อใส่ปลาย่างชิมได้ไหม
ซึ่งวันนี้นะครับ
ย่างนะคะ คนทำสวยและรวยมาก
ใช่แล้วค่ะนะคะการแสดงก็เรียก
ก็ต่างๆบนเวทีแล้วนะครับด้าน
แกงขี้เหล็กอร่อยมาก
เรายังมีค่ะปิดท้ายนะคะกับวง
แม่แม่เขาแกงอร่อยมากเมื่อกี้ ให้คะแนนเต็มร้อยแล้วค่ะ
ปลาตะเพียนนั่นเองนะคะ
ครับผม
นี่เขาแข่งแกงขี้เหล็กค่ะ
ให้กับทุกท่าน
เมื่อกี้ชิมของจานุแล้วอร่อย
ใครที่อยากจะมา เต้นมาโยกนะคะ
อ่า
บรรยากาศที่งานนะคะ
วันนี้ก็เตรียมตัวกันเลยค่ะ
เดียวที่สามารถทำได้แบบหลายแบบเลย
เขาบอกแกงขี้
อ่า
แต่วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะบัวลอย
เหล็กก็ให้แม่แม่ชิมอร่อยมากเลยค่ะ แม่แม่อร่อยไหมคะ
บัวลอยจะทำออกมานะคะแตกต่างกัน
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยเขา
บ้างหรือเปล่า
ใช่แล้ว
แข่งแกง
อะไร
ครับ
ขี้เหล็กกันค่ะ
บ้าง
อืม
เพราะว่าหน่อย
นี่คนทำนะคะ
อ่า
คนสวยเนี่ย
อะไรยังไง
สงสัยจะได้เต็ม
บางคนก็ใส่กะทิน้อยหน่อย
แม่บอก
ค่ะ
เน้นหวานบางคนใส่กะทิเยอะหน่อยชื่นชอบความเค็ม
ชอบ นี่บริเวณงานนะคะ มีเก้าอี้อยู่
อ่
อ่า
ประมาณสี่ล็อก
า
บางคนก็อาจจะใส่พวกเนื้อผลไม้ลงไปในแป้งก็มี
ล็อกหนึ่งก็ยี่สิบตัว
ค่ะนะคะหรือว่าจะแบบมีมะพร้าวนิดนึง
อ่า อ่า
แปดแถว
มีมะพร้าวอ่อนไหมคุณ
ใช่
มีประมาณร้อยหกสิบตัวค่ะเก้าอี้
กรุบกริบนะครับผมชอบเผือกกับมะพร้าวเออ
ชอบเผือกนะคะ
ที่ผูกโบแดงนี่ก็ให้สำหรับ
มะเผือก ครับ หรือว่าทางบ้านชื่นชอบแบบไหนสามารถมาคอมเมนต์นะครับมาบอกกันได้นะครับหรือใคร
เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ เราจะนั่งได้แถวสามค่ะ แถวสามเรานั่งได้
อยากจะมาเป็นกำลังใจผู้เข้าแข่งขันสามารถมาได้เช่นเดียวกันครับ
บริเวณงานมีอาหารขายด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะวันติดตามค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆของเรานะคะมาได้เลยนะคะ
คุณแม่มาเร็วค่ะคุณแม่ นี่บริเวณงานก็มีอาหารขายนี่ค่ะ ผอมาเดินตรวจตลาดนะคะ
วันนี้กินเจค่ะ
อ๋อมาหาอาหารเจ
เจอันนี้ร้านเจนี่ร้านเจค่ะ
อาหารเจนะคะ
ทานเจวันนี้ทานเจ
โอ้ฝรั่งน่าทานมากเลย
ห้านะครับกับจุดแรกนะครับวัดพระนอนจักรีนะครับจุดที่สองนะครับวัดหน้าพระธาตุนะครับ
ฝรั่ง เหมือนฝรั่งขี้นกเลยสีแดง
ฝรั่ง
และจุดที่สามนะครับกับวัด
หงปอสือครับ
อะไรนะคะ
พรหมเทวาวาสหรือวัด
หงปอสือครับ
อ๋อค่ะ
ฉลอมนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็
อันนี้คืออะไรคะในห่อใบตอง
ในส่วนของนะครับคะแนนต่างๆตอนนี้นะครับเราก็จะให้ทุกท่านนะครับ
อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นฟักทองจี่ครับ
อ๋อเหรอ
ลงคะแนนกันเดี๋ยวสักครู่นะครับจะมีการ
อันนี้เป็นกล้วยจี่ครับใส่เนื้อฟักทอง
อ๋อ ขนมโบราณ
งาใช่งาแล้วก็เนื้อมะพร้าว
สำหรับท่านนะครับที่
ตอนแรก
น้ำหอม
เป็นผู้ชนะวันนี้
มองคิดว่าห่อหมก
เปล่าครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับเรามีมากมายหลากหลายแบบ
อาหารน่าทานนะคะ ตรงนี้น้ำอะไรคะเนี่ย
ท่านได้
มีน้ำฝรั่งไส้แดงน้ำมะพร้าว
ชิมได้ชมกัน
อ๋อน้ำฝรั่ง
น้ำหอม ใช่แล้วก็เนื้อฝรั่ง
เริ่มต้นเองนะครับ
มีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ
น้ำผลไม้
น้ำกระชาย น้ำใบบัวบก
กดไลค์กดแชร์
อ่า นี่น้ำอะโวคาโดครูเกต
น้ำน้ำอะไรนี่
อันนี้
บลูเบอร์รี่
เนี่ยอะไรน้ำส้มเนี่ยเนี่ย
น้ำส้ม
น้ำเสาวรสอันนี้
ครับผม
น้ำ
น้ำ
หรือ
เสาวรส
เสาวรส
ว่าทางแม่ๆนะครับ
น้ำอะโวคาโดก็มีนะคะ
อืมน้ำอะโวคา
ขวด
อยาก
โดนี่
ละเท่าไหร่ยี่สิบบาทเหรอคะ
จะชมย้อนหลังสามารถเข้าไปกดไลค์แล้วก็เปิดเทปชมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ควรยี่สิบอ่ะหนู
ยี่สิบบาทนะไหมคะยี่สิบนะคะอะโวคาโดก็มีค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะเอาเป็นว่าสำหรับนะคะ
เดินชมก่อน
ตอนนี้
ครับผม
ตรงนี้มีแกง
คณะกรรมกา
แกงมีมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมโอ้แกงข้นคักเลย
รวบรวมคะแนนเป็น
ถุงยี่สิบบาทนะคะ
ข้น
ร้อยแล้วเรามาดูคะแนน
ข้นมากเลยมีไข่ด้วยนะ
ยี่สิบบาทมีไข่ด้วย
กันดีกว่าคุณพี
แล้วก็มีปลาต้มเค็มค่ะ กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ
อ๋อ
มาแค่จุด
ได้เลย
แล้วก็มีวุ้นมะพร้าวน้ำหอม
เดียวจุดเดียวเลย
อ๋อมีวุ้นมะพร้าวมะพร้าวเป็นเส้นๆเลย
นิดเดียวเองนะคะสำหรับคะแนนนี้แตกต่างกันไม่เยอะเลย
ใช่ค่ะมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวเลย
นะคะเอาเป็นว่า
เรา
อร่อย
ค้าใส่ชุดสวยมากเลยค่ะย้อนยุคใช่ไหมคะ
ใช่เจ้าค่ะ
อันนี้คือเสื้อผ้าที่เขาใส่ยุคสมัยโบราณค่ะแม่ค้าสวยมาก ตรงนี้ขายหอยทอดนะคะ
สั่งกรอบได้ไม่กรอบได้เจ้าค่ะ
ค่ะ นี่นึกว่าเราย้อนอดีตนะคะ อยู่สมัยรัชกาลที่ห้านี่ดูแม่ค้าแต่งตัวสวยทุกคนเลยค่ะ แม่ค้าจะแต่งตัวประมาณนี้ค่ะ แม่ค้าใส่ชุดสวยกันค่ะ วันนี้เรามางานย้อนยุคนะคะเสด็จประพาสต้น
เจ้าค่ะ
รัชกาลที่เท่าไหร่คะ
รัชกาลที่ห้าเจ้าค่ะ
รัชกาลที่ห้าค่ะต้องพูดเจ้าข้าด้วยนะถึงจะเข้าคอนเซ็ปต์
<laughs> อันนี้มาจากตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันเจ้าค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาขายที่นี่เป็นโอท็อปจ้ะ
เนี่ยเห็นในจันหนวดเขี้ยวเออใช่ไหมในจันหนวดเขี้ยวใช่ไหมน่ะ
อันนั้นใน
ไหนที่ว่าในจันหนวดเขี้ยวบอกนายอินค่ะ เนี่ยคนสมัยก่อนเขาจะแต่งตัวหล่อประมาณนี้ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีหนวดจะหลอก
แอบแอบถ่ายรูปค่ะ คิดว่าในจันหนวดเขี้ยวเห็นหนวดเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาขายอะไรคะ
มาขายผัดไทยขอรับ
อ๋อขายผัดไทย
ผัดไทยนักรบบ้านละจันขอรับ
อ๋อค่ะเขาต้องพูดแบบนี้ด้วยเนาะ
ใช่ขอรับ
ถึงจะเข้าคอนเซ็ปต์อร่อยไหมผัดไทยอ่ะ
อร่อยมากขอรับ
อร่อยมากนะคะ
ใช่ขอรับ
เดี๋ยวต้องไปแอบดู
แต่บางคนก็บอกว่าอร่อยมากทำไมไม่เก็บไว้กินเองเอามาขายทำไม
อยากให้คนอื่นมีความสุขในการกินเหมือนเรา
ใช่ขอรับ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอุดหนุน
ได้ขอรับแม่หญิง
แต่งตัวไม่ทันสมัยทันสมัยก็ต้องแต่งแบบนี้ นี่แบบนี้ค่ะ
อยากแต่งบ้างอ่ะ
<laughs> ต้องนุ่งโจงห่มสบายนะคะ
รัชกาลที่ห้า
ใช่นุ่งโจงห่มสบายค่ะถึงจะเข้าคอนเซ็ปต์งาน
เข้าสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะค่ะผัดไทยเป็นแชมป์นะคะในเขี้ยวผัดไทยหอยทอดนักรบบ้านบางระจัน นี่ ไม่มีคนขายแต่ขายดีค่ะซื้อเองขายเอง นี่คนขายเขาเดินชมวิวอยู่ค่ะเห็นอยู่ตรงนู้นเห็นอยู่ลานนู้นค่ะ
เตรียมกันเหล่า
นี่บริเวณงานนะคะ เดินชมบริเวณงานเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ ดูรอบๆนะคะบริเวณงาน โอ้ยแม่เหงื่อออกค่ะ เก้าอี้มีประมาณร้อยยี่สิบตัวค่ะ